ทริปนี้เราก็จะไปจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยเดินทางโดยรถไฟ เราจองกันมา1 เดือนก่อนวันเดินทางเนาะรถไฟตู้นอน ราคาที่เราจอง2เตียงก็คือข้างบนกับข้างล่าง 804 บาท
อืม
แล้วก็รถออกตอน 1 ทุ่ม 50
ใช่ที่สถานี
สถานีกลางบางซื่อ
หรือที่กรุงเทพอภิวัตร
ประมาณนั้นเลย แล้วก็ เดินทางไปถึงเขาบอกว่าใช้เวลาไม่รู้ว่าใช้เวลาเท่าไหร่แหละ แต่ว่าถึง 6 โมงครึ่ง บรรยากาศของตู้นอนก็ เนี่ย ชั้นล่างใช่ไหมชั้นล่างก็จะกว้างหน่อยนึง แล้วก็ส่วนชั้นบนก็ตรงนี้
อืม นี่ข้างบนอันนี้ข้างบนจะเป็นที่นอนของลุงเนาะ อืม
บรรยากาศในตู้นอนชั้น2ก็ประมาณเนี้ย
นี่ให้ดูนี่ก่อน
เราจะเดินเซอร์เวย์ไปแถวๆนู้นไหม ปิดม่านกันหมดแล้วเพราะว่า
ปิดไฟนอนกันไม่ปิดไฟปิดม่านนอนกันหมดแล้ว
ปิดม่านนอนกันหมดแล้วเพราะว่าเขามันดึกแล้วเนาะ 2 ทุ่มกว่าแล้ว
สอง ใช่
เรามาก็คือไม่ได้นั่งแล้วเราก็คือ ปูเตียงนอนให้นอนเลยพร้อมนอน แล้วก็ ไปสว่างที่สุราษฎร์ 6 โมงครึ่ง เนาะ
อืม แล้วเดี๋ยวไปเจอกันอีกที่ที่สุราษฎร์ อืม โอเค อันนี้เลือกกี่อย่างแล้วคะเนี่ย
พอเนาะ
อ่ะพอจ้ะ
ทริปนี้เราก็มาเที่ยวที่สุราษฎร์ธานี จากเมื่อคืนที่เราขึ้นรถไฟจากกรุงเทพมาลงที่สถานี สุราษฎร์ธานี พอเราลงรถไฟปุ๊บเราก็เข้ามาในตัวเมืองเลยห่างจากสถานีรถไฟก็ประมาณสัก10 กว่ากิโลเนาะ เราก็มาเจอร้านแรกที่เราจะกินวันนี้ก็คือร้านติ่มซำชื่อร้าน
เจ็กมัก
เมนูที่เราสั่งก็ ติ่มซำแล้วก็เต๋โจ๊ก อะไรนะไข่กระทะ ตามนี้เลย
ก็
เราก็ ขอทานมื้อเช้าก่อน แล้วสายๆเราค่อยไปเที่ยวต่อไปว่าเราจะไปกันตรงไหนต่อเนาะ กินเนาะ เช้านี้เราก็มาอยู่ตรงที่ศาลหลักเมืองของจังหวัดสุราษฎร์ธานี บรรยากาศตอนเช้าก็ ฝนตกอ่ะเข้าใจว่าฝนตกแต่เมื่อคืนแล้วแหละเราก็จะมาไหว้ศาลหลักเมืองของจังหวัด ข้างในศาลหลักเมืองเดี๋ยวเราก็ต้องเข้าไปไหว้แต่ข้างนอกอ่ะ ลานใหญ่มากแล้วก็สีสวยสีขาว ไม่อะ ศาลหลักเมืองที่เรามาไหว้ตรงจุดนี้ก็อยู่ตรงริมถนนเลยดีกว่า ถนนแล้วก็เราก็จอดรถข้างๆทาง แต่มองรอบๆศาลหลักเมืองก็จะเป็นแม่น้ำตาปีนะเท่าที่เห็น
แม่น้ำตาปีอยู่ฝั่งไหนนะป้า
ฝั่งซ้ายเนี่ยลองซูมไปดูได้เลย
นู่นฝั่งนู้นนู่นเลยแม่น้ำตาปีนู่นเป็นสะพานเนาะ
สะพานแม่น้ำตาปี
อืม
น่าจะสวยนะ
อืม
เหมือนสะพานแขวนหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่แน่ใจ
อืม
บ่ายๆแล้วก็มาถึงที่เขื่อนเชี่ยวหลานเนาะ ก็ ขับเรือเราไม่ได้ขับนั่งเรือมาเรื่อยๆ
เขาขับเรือให้เรา
แล้ว ใช่แล้วเราก็มาพักที่แพชื่อคีรีธารา เราก็จะนอนที่นี่หนึ่งคืนแต่ว่า ตอนนี้ก็ต้องกินข้าวก่อนเพราะว่าเราไม่ได้กินมา นานแล้วแหละ
อ่ะ
ตั้งแต่ข้าวเที่ยง
มื้อนี้ก็จะเป็นข้าวเที่ยง ที่แพ
แต่บรรยากาศก็ประมาณนี้เลย ในเขื่อนเชี่ยวหลาน มื้อเที่ยงในแพ จัดเมนูให้เราทานก็นี่เลยใกล้มือ ผัดเปรี้ยวหวาน นะ แล้วก็ไก่ทอดนี่หน้าตาไก่ทอดประมาณนี้เลย อันนี้น่าจะเป็นผัดหมี่ นี่ แล้วก็ต้มจืดดูดิต้มจืดอะไรอ่ะ ต้มจืด
ต้มซุปไก่เนาะ
ไก่ใช่
ไก่น่าเป็นต้มซุปไก่อืม
อันนี้น่าจะเป็นของเด็ด
ไฮไลท์เลยแหละ
แกงเหลือง
แกงเหลืองเป็นอะไรนะป้าสับปะรดไหม
แกงเหลืองแกงเหลืองสับปะรด แล้วก็ปลาไม่รู้ว่าปลาอะไรอ่ะ ประมาณนี้แกงเหลือง
อืม
นี่
ป้าลองชิมดูซิสักเมนูหนึ่ง
ขอสักเมนูหนึ่ง
ป้าลุงน่าจะ น่าจะชิมแกงเหลืองนี่แหละ
แกงเหลืองเลยเหรอ
แค่ชิมชิมเฉยๆว่ารสชาติเป็นไงเออ
ขอสับปะรดนะ
อืม
เผ็ดร้อน
อืม
แกงเหลืองเลย
อืมถูกแล้ว
มาถึงที่เลย
ถึงแล้วยัง
ถึงแล้วเผ็ดเลย
เออ
อ่ะลงมากิน
ก็พามาดูบรรยากาศห้องพักเนาะ
ใช่บรรยากาศห้องพักในแพ นี้ ก็มีหลายห้องเหมือนกันนะ
อืม
ก็แล้วแต่
ก็จะมีสองใช่มันก็มีสองโซนก็มีโซนที่เป็น
ที่เราจะจองแล้วกัน
แอร์กับเป็น ไม่แอร์เนาะ อืม นี่เราก็พามาชมห้องพัก
บรรยากาศเงียบสงบมากน้ำเขียวเขียวเลยอะ อากาศเย็นสบาย แต่บรรยากาศวันนี้คือไม่มีแดดเลยดีกว่า
ครึ้ม
เราก็มาดูห้องพัก ว้าว นี่ เตียงนอนเตียงนอน นอนได้4 คน ห้องพัดลมด้วย มีม่าน บางๆขอดูหน้าห้อง
เปิดดูระเบียงสิ
โอ้ยบรรยากาศดีมากเลยอะ บรรยากาศดีดี ดูสิ
อืม ดูสิมีห้องอะไรบ้างเอ่ย
เราไปดูห้องน้ำ
ดูห้องน้ำสิเป็นไง
ห้องน้ำ อ๋อต้องเปิดไฟ อันนี้ห้องน้ำสำหรับอาบน้ำอย่างเดียวอ่ะ
อ๋อ <laughs> มีอยู่เท่านี้ อืม มินิมอลมินิมอลหน่อย อืม
แล้วห้องนี้อีก
โอ้ยมืดเติบ พอเปิดไฟแล้วดูดีมาก
ไหวไหมคนละอันเกะกะไปไหม สองคนกำลังดี เดี๋ยว คนเดียว เชือกข้างหน้าน่ะ
อ้าวป้าไปทำอะไรแล้ววันนี้
อ๋อวันนี้ พายเรือ
พายเรือเนาะ
ถ้าจะเบรกก็นี่ฝืนอย่างนี้ ฝืนถ้าจะเบรกก็ฝืน บรรยากาศตอนนี้ก็คือบ่าย 3 โมงพายเรือคายักเล่น บรรยากาศดีมากเลยเนี่ยเห็นไหม แดดไม่ร้อนเลยแทบไม่มีแดดเลยเพราะว่าฝนเพิ่งหยุดตกเมื่อสักตอนเกือบเที่ยงอ่ะเที่ยง แล้วก็พายเรือเล่นบรรยากาศดีน้ำใสมากเย็นด้วยนะ
อืม ไหลเย็นเห็นตัวปลาเลย
เนี่ยน้ำเย็นมากเขียวเลยอ่ะ น้ำเขียวเลย พายเรือเล่นสนุกดี พายกันต่อ
อ่า อันนี้ก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งของแพเนาะ
ใช่เราพายมาถึงหลังบ้านของแพ หลังแพดีกว่า
<laughs>
แล้วเราก็จะพายไปเรื่อยๆเนี่ยอ้อมแพไปเลยอ่ะยาวมากเลยอ่ะเป็นสิบสิบหลังเลยไม่รู้กี่หลังไม่ได้นับ และนี่ด้านหลังแพ ด้านหลังแพข้างหลังเราก็จะเป็น โซนป่า เขาบอกว่าข้างหลังอ่ะ มีช้างด้วยนะมีช้างป่าด้วยนะ
อืม ว่า
แต่ ไม่พายไปหรอกเนอะ
อืม
มันไกลปะ
แต่คนที่เห็นก็คือ เจ้าหน้าที่ที่เขาขับเรือเนาะ
ใช่แล้วก็เนี่ยแหละนักท่องเที่ยวเนี่ยแหละที่เขาพายเรือเหมือนพวกเรานี่แหละ
อืม
เขาพายกันไปลึกๆไงนู่นตรงนู้น เราไม่พายไปถึงโน้นตรงนู้นหรอกเนาะเพราะว่า
ใช่ไหมทางนู้น ทางนู้น
เราแค่นี้พอ
อืม
เราแค่รอบรอบรีสอร์ทของเราก็พอ
เรามาถึงแล้ว
เรามาถึงแล้วเนี่ยเขาสามเกลอแต่สภาพที่เรามาเนี่ยคือเป็นไงเปียกบอลหมดเลย
อืม ใช่
นี่บรรยากาศมันสวยงามมากเลยนะแล้วก็ขอถ่ายรูปเก็บบรรยากาศสวยๆงามๆแบบนี้เอาไว้
ใช่
เป็นความประทับใจ
อืม
ถ่ายรูป
อ้าวงั้นมาถ่ายรูปกันนะป้าโอเค
เรามาถึงเขาสามเกลอด้วยสภาพ เปียก
เสียงปอด
เพราะ ฝนตกด้วย แล้วก็ลมแรงด้วยแต่ว่าตอนบรรยากาศสวยมากเลย
ใช่ ใช่
ก็จะได้บรรยากาศแบบเนี้ยร่มๆเย็นๆแล้วก็บรรยากาศชิล
อืม
อากาศดีดีมาก แต่ไม่ชอบตอนเรือมันเล่น
ใช่คือน้ำมันจะสาดจะกระเซ็น
ใช่ สวยบรรยากาศสวย เนาะ
ใช่ ก็อันนี้ก็จะเป็น อาหารเย็น
หลัง
อาหารเย็นของทริป
เขื่อนเชี่ยวหลาน
เขื่อนเชี่ยวหลาน แต่ก่อนจะมาถึงอาหารเย็น
อือหือ
เดี๋ยวให้ป้าเล่าว่าเราไปเจออะไรกันมาบ้าง
เราขึ้นเรือไปเขาสามเกลอใช่ไหม
ใช่
ที่เขื่อนโดยลงเรือเราก็นั่งหน้าเลย
กะว่า
แต่ว่าวิวต้องสวย
ถูกต้อง
ต้องภาพเด็ด
เออบุ๊กแล้วคิดแล้วว่าจุดเนี้ย เด็ดสุด
ใช่พอลงเรือปุ๊บ
ออกไปได้สักประมาณไม่ถึง10 นาที
ประมาณนั้นแหละฝนลงปล่อยๆแล้วก็น้ำอ่ะละอองอ่ะเข้าเต็มหน้าเต็มหัวเต็มเสื้อเหมือน ฝนตกเปียกเลยง่ายๆ
อืม
แต่ก็ ขับไปเรื่อยๆอ่ะจนถึงเขาสามเกลอพอไปถึงเขาสามเกลอปุ๊บ บรรยากาศดีสงบนิ่งน้ำนิ่งวิวสวยทุกอย่างสวยหมด
ทุกอย่างเงียบสงบ
แหละแต่เราไม่ได้ภาพอะไรกันเลยดีกว่า
ใช่ เพราะว่า
กล้องเสียไหม
กล้องดีโชคดีที่กล้องไม่เสียเพราะว่าลุงใส่ตัวไมโครโฟนต่อข้างนอก
อืม อืม
มันก็เลยไม่กันน้ำตอนนั้นก็เลยไม่ได้กล้าใช้กล้องตัวนี้ต่อ
อืม
จนกลับมาที่ที่พักเนาะ
อืม
เออแล้วลุงก็มาทำความสะอาดมาเช็คแล้วก็ปรากฏว่าน้องก็กลับมาใช้ได้ปกติเหมือนอย่างที่ทุกคนเห็น
อืม อืม อืม
อืม
ก็ได้แค่ภาพธรรมดาธรรมดากับกล้องมือถือ
ใช่อืม
อืม อาจจะสวยบ้างไม่สวยบ้าง
อ่า
ตามธรรมชาติ
ใช่
อืม
ก็เดี๋ยวก็คงน่าจะได้เห็นรูปเป็นบางส่วนเนาะ
อืม
เออแล้วก็ด้วยสถานการณ์ที่คนก็เยอะด้วย
เยอะ
มันก็เลยค่อนข้างจะ ชุลมุนชุลเกฉุกละหุกด้วย
อืม
นะแต่ก็ยังพอมีภาพมาให้ได้ดูกัน
อืม
นะก็เดี๋ยวก็จะใส่ให้ดูเนาะ อ่ะ
แล้วก็หิวแล้ว
วันนี้ป้ามีอะไรแนะนำวันนี้เขามีอะไรให้เรากินบ้าง
เขามีก็คือนี่ต้มจืดเหมือนเมนูกลางวันเลยนะต้มจืดแต่อันนี้ต้มจืดเต้าหู้ก็ดูน่ากินร้อนๆ
ต้มจืดเต้าหู้ อ่า ใช่
แล้วก็น้ำพริกอันนี้น้ำพริกอะไรนะน่าจะเป็นน้ำพริกกะปินะเนี่ยน้ำพริกกะปิ น่าจะใช่แหละน้ำพริกกะปิ
อืม อืมอ่ะเป็นน้ำพริกแล้วกันแต่ว่าน้ำพริกสัญชาติไหนก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ่ะ ส่วนนี้คือปลา
เขาบอกปลาอะไรนะปลาแรดเหรอหรือปลาหนู
จำไม่ได้ละ
อ๋ออ่ะไม่เป็นไรเอาเป็นว่าปลาทอดแล้วกันเนาะ
เออจำไม่ได้ละ เมนูง่ายๆเลยไข่เจียว
อ่า
แล้วก็น่าจะแกงเขียวหวาน เออส่วนนี้ผัดผักน่าจะ
กะหล่ำผัดกะหล่ำปีอะไรนะ
กะหล่ำปีน้ำปลา
อ่ากะหล่ำปีผัดน้ำปลา
น่าจะอร่อยสุด
ประมาณนั้นแล้วก็นี่ที่สำคัญขาดไม่ได้คือ
หิวข้าว
ข้าวเปล่า ข้าวเปล่า
ก็ลงมือทานกันแล้วกัน
อ่า อ่ะขอวันนี้ขอกินเลยแล้วกัน ไม่ชิมแล้วกินจริงเลย อ่ะโอเค
เราก็อยู่ในเขื่อนเชี่ยวหลาน ล่องเรือไปเที่ยวแล้วก็ นี่คือบริเวณที่เขื่อน แต่ว่าฝนตกปล่อยๆอากาศก็เลยประมาณมีหมอกเยอะมีเมฆเยอะใช่ไหม
ใช่ ใช่มันก็จะครึ้มๆหน่อย อ่า ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับขึ้นฝั่งเนาะ
ก็ บรรยากาศก็จะถ่ายให้ดูว่าประมาณนี้